เขาบอกว่าอาหารเที่ยงที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เติมได้ไม่อั้นเติมได้ไม่อั้นจริงไหมมีอะไรกินบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ
เขาบอกฟรี3มื้อเลย
ฟรีอาหาร3มื้อเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เติมได้ไม่อั้นเดี๋ยวพาไปดูกัน และทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่ามีทั้งหมดกี่เมนู
หุยอันนี้อะไรเนี่ยอันแรกวิชาบู
เฮ้ยนี่นะมีชาบู
วิชาบู
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วชาบูเสียบไม้
อ๋อเป็นชาบูเสียบไม้นี่ครับหุยลีน่าเอาแล้ว
ลีน่าหยิบถ้วยเลยอ่ะมาดูเมนูอื่นอีกอันนี้แค่เมนูแรกก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
หุยก๋วยเตี๋ยวไก่
ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
นี
ไก่มะระก็มี
่ อันนี้อะไรเอ่ย
ราดหน้าหมูมากหุย
ร้านหน้าก็มีเฮ้ยเดี๋ยวมาดูอันนี้ดาว
ไม่ต้องลดแล้วน้ำหนัก
อันนี้อะไรเอ่ย
ข้าวขาวหมูลุงคืออาหารที่นี่เขาจะทำแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะทำจานต่อจานเลย
ใช่ครับผม หุยนี่ดาวของชอบเธอเลย
เฮ้ยข้าวคลุกกะปิ
หุยกี่อย่างแล้วเนี่ยหุยที่เราเดินมาแบบเยอะมากเลยนะ
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยกี่อย่างล่ะ นี่หุยลุง
ข้าวคลุกกะปิ
เครื่องเคียง
อ่ะมาดูฝั่งนี้อันนี้อะไรเอ่ยวุก
ปลาทอด
ปลาทอดแล้วก็ไก่ทอด
ไก่ทอด ของชอบอีกแล้ว
นี่
อันนี้เป็น
พี่เหนือไก่ทอดไก่ทอด
น้ำจิ้ม
สวัสดีครับ
ไข่ดาวไข่เจียวสวัสดีค่ะ
โอ้ ไข่ดาวไข่เจียวอยู่โซนนี้
อุ้ยหลายเมนูมาก
เดี๋ยวไปดูตรงนี้หน่อยหุ้ยอาหารเยอะมากเลยอะ
เฮ้ยตามสั่งก็มีกะเพราหมูสับ
กะเพรา
กะเพราหมูกรอบมีหมดเลย
ย้ำนะอันนี้คือเราอยากกินอะไรเราสั่งได้เลยนี่อันนี้ทำสดๆเลยใช่ไหมพี่โอ้
ใช่
อันนี้อะไรเอ่ย
ผัดขนง
ผัดขนง
หมูกรอบกับปลาเค็ม อุ้ยมีหลายเมนูมาก
อุ้ยพี่เต้อะไรเนี่ยอันนี้
อุ้ยต้มยำอุ้ย
ต้มยำกุ้
ต้มยำ
น่ากินมาก
นี่
ดู
อุ้ยนี่ทำสดๆเลยนี่ครับต้มยำกุ้งอุ้ยหอมมากเลยอะ
อุ้ยหอมมากมาทายกันว่าดาวจะกินกี่เมนูกี่อย่าง
ทุกเมนู ทุกเมนู
<laughs> ทุกเมนู
ทุกเมนู
อุ้ยน่ากินมากเลยพี่เต้
เอาแบบเพิ่มความแซ่บไหมคะเพิ่มมะนาวได้
อุ้ยหอมมากเอ้ยความแซ่บมีอยู่แล้ว
เอ้ย ถ้าต้องการความแซ่บอะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
พี่เต้บอกอะไรวะพวกมึงเนี่ย
ไปแล้ว
พ
อิ่มแล้วอิ่ม
ริกไม่ต้องมะนาวไม่ต้องตรงนี้มียักษ์สวนค่ะ เอาเพื่อนไป
เพื่อนไปแล้ว อ่ะดาวจะกินอะไร
ชาบูสิคะ
ชาบูชาบูก่อนเลย
Healthy หรอ
healthy
พี่เหนืออะไรเอ่ย
อ๋อนู่นเลยข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
เฮ้ยอยากกินเหมือนกันเลยอ่ะ
หอมเมื่อกี้เปิดดูแล้วหอมมากเลย
โอ้ข้าวคลุกกะปิ
กินเลย
<laughs> อ่ะนี่
เครื่องมันแน่นๆเขาบอกตักเองได้เลย
เดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้ชาบูนะครับเนี่ยเขาทำสดๆเลย
พี่ดาวอยากกินพี่ดาวกินอะไรบ้าง
ชาบูเสียบไม้
เรากินแบบนิดๆหน่อยๆแต่ว่ากินหลายอย่าง
กินหลายอย่าง <laughs> เอาทุกอย่าง
คือทุกคนถามเพื่อนแล้วนะถามว่าหิวไหมเขาบอกว่าไม่ค่อยหิวแต่ดูสิถือเต็มไม้เต็มมือเลย
<laughs> สองอันเลย
2 ถ้วยเลยค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมจัดเต็มมากอาหารวันนี้
คือทุกคนอาหารแบบนี้กินได้ไม่อั้นเติมได้ไม่อั้นค่ะแบบบุฟเฟ่ต์แล้วบรรยากาศดีมากเพื่อนๆบอกว่ายังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
<laughs>
ไม่ค่อยหิวเลยค่ะ
ต้มยำ2 ถ้วย
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลีน่าบอกไม่ค่อยหิว
ไม่ค่อยหิวเลยอ่ะแต่ว่าเต็มโต๊ะ
ใช่ เต็มโต๊ะ
เอาอะไรมาบ้างเนี่ย
โอ้ยอย่าถามว่าอะไรมากินยังไงขนาดนี้
เชอรี่ได้อะไรมาบ้างเนี่ย
แตงโม
พี่เต้ได้อะไรมา
หุยไก่ทอดปลาทอดยังไม่ตักเลย
หมูกะเพรา แล้วก็ต้มยำกุ้งค่ะอร่อย
นี่อุ้ยมากินข้าวก่อน
มีหลายเมนูและอีกอย่างที่อยากกินก็คือนี่แหละเห็นลินไอเชอรี่กินไก่ทอดกับปลาทอดน่ากินอันนี้ของดาว ข้าวคลุกกะปิ
ใครว่าน่ากินบ้างบอกหนึ่งมาหน่อย
เชอรี่จะกินข้าวพ่อ
แล้วก็นี่ต้มยำ
เฮ้ยอยากชิมต้มยำจังเลย
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งคือแบบกุ้งถ้าอยากได้เพิ่มก็แจ้งเขาได้นะนี่
นี่ก็ชอบนะอาหารที่นี่
ทุกคนใครว่าคุ้มบ้างคอมเมนต์หน่อยแล้วก็ใครดูคลิปนี้อยู่กี่เมนูที่ดาวถ่ายมาคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หน่อยอันนี้ชื่อว่าที่พักอะไรนะ
ที่พักชื่อว่าอนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะที่นี่ฟรีกิจกรรมล่องแพเปียกสวนน้ำพายเรือคายักด้วยค่ะทุกคนฟรีอาหาร3มื้อเลยค่ะทุกคนอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นเป็นแบบบุฟเฟ่ที่เติมได้ไม่อั้นค่ะทุกคน ราคานะคะ 3,990 บาทต่อ 2 คนนะคะตกคนละ 1,995 บาทใครอยากตามมานะคะตามมาได้เลยที่อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยในราคานี้คุ้มไหมมาคอมเมนต์กันหน่อยค่ะทุกคน
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
เฮ้ยไม่ move on เลยนะเห็น
ขายดีมาก
เออกินข้าวก่อน
เงียบกริบเลยแหละ เฮ้ยดาวลองเอาอาหารให้ปลาดูหน่อยดิจะเป็นยังไงโอ
อาหารป้ลาใช่ไหมคะ
อาหารปลา
อาดาวเดี๋ยวลองเทให้หน่อยระวังนะระวังนะเดี๋ยวมาดูปลา
นะเชอรี่
โอ้
พี่ดาวเบาแล้วเมื่อกี้3
โอ
เม้ตรเอง
อุ้ยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีปลาเดี๋ยวให้ดูเวลาเทก็ต้องระวังหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าปลาเวลาเข้ามา
แสดงว่าตอนนี้หิว
หิวหิวเหมือนเราเลย
เหมือนเราตอนนี้
มันได้กินสามเวลาเลย ดาวปลามันพูดอะไรอ่ะ
มันพูดว่า สวยจังสวยจัง
สวยจัง โอ้แสบคาเทนเนอะ อาปากเต็มคำเลยเมื่อกี้เรา
ตัวแบบผีบุกเนี่ยเนี่ย
เหรอ มีด้วยเหรอ
โอ้ย
โอ้ยเชอรี่นนให้อาหารปลาแล้ว หนังตาเริ่มหย่อนแล้ว
รู้จักแก๊งนี้น้อยไป
แก๊งอะไรนะ
ถ้า แก๊งตะเข็บแตก